ก็มาเด็เข้ามาเด็อุปสรรคปัญหาก็มาเด็ไม่กลัวเสก็สู้เสจะเยอะจะน้อยเข้ามาเสมีมิตรแท้อยู่กับตัวจะไม่ถอยจะไม่กลัวจะสู้ไปด้วยกันกำลังใจคืออาวุธเอาชนะไปที่สุดมิตรแท้เคียงข้างกัน คือสหายคือเพื่อนแท้ แค่มองตากันรู้ข้างใน ยืนเฉยๆก็อุ่นใจ มิตรแท้ข้างกายจริงใจไม่ทิ้งกัน
คือแต่ละอย่างที่อยู่ในร้านแห่งนี้ล้วนผ่าน Time Machine มาไม่มากก็น้อย คือย้อนกลับไปวันแรกที่ตอนที่คิดจะทำโรงเรียนมิตรไมตรีนะครับวันนั้นเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากได้ร้านอาหารร้านหนึ่งเราก็หาที่ไว้ให้ก็คือที่ที่นี่สุดท้ายปรากฏว่าเพื่อนไม่ได้ทำที่แห่งนี้ก็เลยพักไว้ก่อนต่อมาจากนั้นคือบางฮารีมีโอกาสได้ไปอยู่กับบริษัทคอมพานีบีของพี่โตได้ไปรู้จักกระบวนการของเนื้อออสเตรเลียได้เห็นกระบวนการตั้งแต่การนำวัวเข้ามาจนเอาไปขุนเอาไปดูแลเอาไปเชือดกระบวนการทุกอย่างมันแบบมีคุณภาพมากๆเลยแล้วมีโอกาสได้เอาเนื้อพวกนี้ไปนำเสนอขายต่างๆปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยคนเองเนี่ยก็ยังไม่ได้สนใจมากแต่ด้วยกับว่าเราเห็นแล้วว่าคุณภาพสินค้ามันดีจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาเนื้อเนี่ยมาขายเองดีกว่าเรามีร้านที่จะหาให้เพื่อนแล้วเรามีวัตถุดิบที่ดีแล้วประจวบกับเรื่องที่เราเคยคุยกับภรรยาไว้ตอนที่ทำร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่งตอนที่จบมหาลัยว่าวันหนึ่งเมื่อเราพร้อมเราจะกลับมาทำร้านอาหารก็เลยเปิดร้านนี้ขึ้นมาครับ
ในชีวิตมีกี่ครั้งไม่มีแรงก็ไป ลงจนเรารู้สึกแพ
หัวใจสำคัญที่ทำให้
้อุปสรรคทับถมมากมา
มีความรู้สึกดีกับการดันธุรกิจตัวนี้ครับก็เริ่มต้นมาจากที่เราภาพจำเดิมคือภาพที่เห็นแม่แม่ค้าคนหนึ่งที่เรียนน้อยแต่ดูแลคนในชุมชนคนในสังคมแถวๆนั้นเนี่ยด้วยกับเรื่องของอาหาร
ย
ขายทุกอย่างอะนะ อาหารปักษ์ใต้ ขายข้าวหมกข้าวมันข้าวแกงข้าวคลุกกะปิ ขายทุกอย่างเลย ลูกชายเขามาเรียนอยู่กรุงเทพกับลูกสาวสองคน พอลูกเขาจบแล้วเขาก็ตั้งร้านอาหารก็อยากทำเหมือนกับมะที่ปัจจุบันเนี่ยเนาะคือให้เขาทำให้ดีที่สุดเหมือนกับที่เรากินน่ะนะเรากินแบบไหนเราก็ต้องทำแบบนั้น
ประโยคนี้ทำกินทำขายให้เหมือนกันนะลูกเนี่ยมันเป็นคำที่มะเนี่ยเคยบอก
เราไม่กินอะไรเราก็จะไม่เสิร์ฟแบบนั้นส่วนตัวเนี่ยจบอาหารโภชนาการมาเราจะค่อนข้างจะ strict เรื่องของโภชนาการนิดนึงเรากินเราให้ลูกเรากินเราให้พ่อแม่เรากินแบบไหนเราก็จะเสิร์ฟให้ลูกค้าแบบนั้นเขามีสุขภาพที่ดีเราก็ได้ผลบุญเพราะว่าเขาก็ต้องไปเลี้ยงดูครอบครัวเขาต่อ
เเรื่องหนึ่งที่เราจะคุยกันในทีมงานร้านเนี่ยบางเป็นแค่ผู้จัดการแต่ว่าเจ้าของจริงๆก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาร้านนี้จะอยู่ได้ไม่ได้ถ้าพระองค์ไม่ประสงค์จะให้มันอยู่ได้มันก็ต้องไปฉะนั้นทำยังไงให้เจ้าของพอใจที่สุดทุกคนต่างมีความผิดถ้าใครคนหนึ่งมีความผิดแล้วไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวเสมือนหนึ่งเรากำลังเจาะเรือเราเองเวลาจมเนี่ยมันจมด้วยกันทุกคนฉะนั้นทุกคนล้วนเกี่ยวกันก็เลยกลายเป็นแก่นว่า ทุกๆในช่วงประมาณสักสี่โมงหลังละหมาดเราก็จะมีการสลับกันนาซีฮัตคือการตักเตือนซึ่งกันและกันบางวันบางก็เป็นพี่ที่การตักเตือนน้องบางวันก็อยากจะให้น้องตักเตือนพี่การตัดบียะเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดในการทำทุกๆอย่างเลยการขัดเกลาตัวเองคือหนทางสู่ความสำเร็จในกุรอานก็บอกไว้แบบนี้อัลลอฮุอักบัรถ้าเมื่อหนึ่งเมื่อใดเราเจอปัญหาให้เปลี่ยนคำว่าปัญหาเนี่ยเป็นความท้าทายซึ่งเราโชคดีมากตรงที่ว่าเราไม่ได้เป็นนักธุรกิจที่มองไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่เรามีวิธีการที่เรามองไปข้างหลังว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยบรรพชนเราเนี่ยเขาแก้ปัญหากันมาแบบไหนบางคนบอกว่าการให้คือการสูญเสียไปแต่ตรงกันข้ามการให้ในทางของอิสลามคือการได้รับกลับมาบางทีการแก้ปัญหาของผู้ศรัทธามันมีความย้อนแย้งกับสิ่งที่มนุษย์ได้คิดมากเลยครับกลับมาทบทวนตัวเราเองจากนั้นมาดูจุดต่างๆแล้วก็ปรึกษาหารือในทีมงานคือทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่เราคิดเองนะมันเป็นสิ่งที่มันมีมาแล้วพอเราเจอปัญหาเรามักจะไปดูวิธีการแก้ปัญหาทั่วๆไปอื่นๆซึ่งบางทีมันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าการแก้ปัญหาที่เราเคยเห็นผ่านมาแล้วเรามีความเชื่อมั่นขนาดไหนจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยเราไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรเลยแต่เราเนี่ยจะต้องเอาสิ่งที่ผู้ทรงความสามารถเนี่ยได้บอกเอาไว้แล้วก็มาทำสิ่งนั้นเดี๋ยวปัญหาทุกอย่างมันจะแก้ไขไปเองครับ สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยกับวิกฤตต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามภาพที่เห็นเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยควรจะต้องเจ๊งไปตั้งนานแล้วควรต้องหยุดไปตั้งนานแล้วแต่ว่าที่มันยังผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลเลาะห์ตะอาลาที่พระองค์ยังรักษาเราไว้ก็เพิ่มโอกาสให้กับเราซึ่งเราไม่ได้คาดการเอาไว้มันเป็นความเมตตาที่พระองค์ทรงให้ที่เราคาดไม่ถึงเราแค่มีหน้าที่ทำตามแบบอย่างก๊อปวิธีคิดของบรรพชนเรามาตราบใดที่บ่าวคนหนึ่งยังช่วยเหลือพี่น้องของเขาอยู่พระองค์ก็จะช่วยเหลือเราเช่นเดียวกัน
เห็นได้ชัดเลยว่าดูอาที่เราขออ่ะถ้าตรรกะของมนุษย์เนี่ยยากแต่ณที่อัลเลาะห์อ่ะอัลเลาะห์ให้กับเรามันมาเร็วมากจึงตั้งตัวไม่ติดแบบเฮ้ยได้แล้วเหรออะไรเงี้ย สถานที่เป็นร้านที่ติดน้ำ ร้านอาหารที่ครัวใหญ่ๆที่มีพื้นที่ในการบริหารงานได้มากกว่านี้แต่วันนี้เราก็ให้ว่าครัวใหญ่มันท้าทายมาอีกระดับหนึ่งว่าเฮ้ยเราจะสร้างเมนูไหนให้ลูกค้าได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆทำให้เราได้รู้สึกขอบคุณพระองค์หนักขึ้นไปกว่าเดิมออกมาจากใจลึกๆของเราว่าแบบมันคือคำนี้จริงๆอ่ะ
แม้จะดูมืดมนแต่ฉันไม่จนหนทางไปขอแค่เพียงมีมิตรแท้คนคนนั้น
ซึ่งภายหลังต่อมาเนี่ยอัลเลาะห์เริ่มส่งชะบาบเข้ามาส่งเยาวชนส่งวัยรุ่นเข้ามาคนแรกที่มาเนี่ยพี่เขาได้รู้จักกับบังก็บอกว่าอยากจะฝากน้องคนหนึ่งให้มาทำงานด้วยให้ทำอะไรก็ได้ก็เลยคุยกับเขาถามเขาว่าเขาอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่บอกว่าเขาอยากได้แค่ สองพัน บาท เด็กคนนี้มักน้อยมากเลย จากเด็กที่อยู่ในครัวสุดจนวันนี้เนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเป็นเชฟที่เก่งมากที่นิ่งมาก
วันที่มาครั้งแรกอะ
วันที่มาครั้งแรก ก็ นั่งรถมากับพี่ชายครับผม ครับแล้วก็ ขึ้นมามาถึงโรงเนื้อก็ มาสัมภาษณ์งานครับผม บางอาลีมก็ถามว่า อ่า มาจากไหนอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ถามว่า มีความเป็นอยู่ยังไงครับที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับผม
ในชีวิตมีกี่หนที่เจอคนเข้าใจ
แรกๆก็รู้สึกว่ายากหน่อยแต่ว่ามันเป็นงานที่เราชอบอ่ามันมีอยู่คำพูดหนึ่งของบางฮาริมเป็นคนพูดเองเลยครับผมแล้วก็ผมก็จำได้ด้วยว่าอะไรที่เราไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องได้ลองทำดูก่อนอะไรที่เราคิดว่าไม่ได้นั้นเราอาจจะคิดผิดก็ได้ถ้าเราไม่ลองทำดูเราก็จะไม่รู้ว่าเราทำได้หรือเปล่าอยากจะขอบคุณบางฮาริมกับอุมีมากๆเลยครับเปิดโอกาสให้ผมได้มาเรียนรู้หาประสบการณ์น่าจะหายากกว่าที่อื่นด้วยครับที่ว่าดูแลซึ่งกันและกันอย่างเป็นครอบครัว
ก็มีบางคนเขาก็บอกเหมือนกันว่าทำไมเราต้องมาปั้นเด็กเสียเวลาต้องมาแบกไปหาคนที่แบบแข็งแรงแล้วได้ไหมซึ่งเราก็เข้าใจเขานะเพราะมันเป็นวิธีคิดปกติเราก็แค่มองย้อนกลับไปว่าบรรดาบรรพชนของเราก็ทำแบบไหนเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเราจะไม่ได้ยินคำพูดนี้จากซอฮาบะห์ซอฮาบะห์จะบอกว่ามีอะไรให้ฉันช่วยบ้างเราไม่ได้เป็นผู้ให้เขานะตรงกันข้ามบางทีเด็กๆเหล่านี้กลับให้เรามากกว่าที่เราต้องการจากเขาในวันแรกด้วยซ้ำ
แท้ แค่มองตากันรู้ข้างในยืนเฉยๆก็อุ่นใจ มิตรแท้ข้างกาย
มีคำกล่าวว่าวีรบุรุษที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยความสำเร็จของเขาเนี่ยมาจากผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังคนแรกคือแม่คนที่สองคือภรรยา
ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องจริงใจกับคนทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเป็นญาติพี่น้องคนที่เราไม่รู้จักเราต้องจริงใจให้มากจริงใจแล้วก็อดทนให้มากทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับครอบครัวเดียวกันนะคะ
เราจะทำได้ทุกอย่างที่ support งานสามี ความตั้งใจของสามีเนี่ยคือจุดก้าวเดินของเรา สามีอยากทำเราก็พยายามที่จะทำ
โอ้ยน่ารักมากเลยลูกสะใภ้ไม่ใช่ว่าจะชมเขานะแต่ก็เป็นคนอดทนนะเป็นอดทนมากเลยอ่ะว่าแต่เนี่ยเป็นคนอดทนมากเขาก็ทำกันได้ก็ไปกันได้จ้ะมาให้ดูอามังฮาริมทุกวันเลยมังฮาริมก็มากอดม้าจูบม้าทุกวันคือเราละหมาดเราก็ต้องให้ดูอาเขาตลอดต้องขอดูอาให้เขาเพราะว่าลูกได้เป็นอยู่ทุกวันนี้อ่ะเพราะว่าดูอาของแม่เหมือนกันนะของพ่อของแม่จ้ะ
แรงบันดาลใจคือผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมาโดยตลอด ผู้หญิงที่วันนี้อาจจะอ่อนแรงลง แต่เธอเข้มแข็งมาตลอด ทุกครั้งที่เธออยู่ต่อหน้าลูก เธอจะเข้มแข็งเสมอ
ในชีวิตมีกี่หน ที่เจอคนเข้าใจ
ถึงแม้ว่าเธอจะเจ็บปวดก็ตาม แต่เธอไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้ลูกเห็น อันนี้คือความอดทนที่แม่สอนมาให้โดยตลอด
คอยกอดเราเมื่อยามล้ม ไม่ซ้ำเติมหัวใจ
อดทนมากต้องอดทนมากๆเลยถ้าไม่อดทนเราทำอะไรไม่ได้เราต้องสู้เราก็ตั้งอัลเลาะห์อย่างเดียวเราไม่มีใครนอกจากอัลเลาะห์หนึ่งแล้วเราก็ไม่มีใครเราก็ต้องอดทนอัลเลาะห์ให้เราแหละ
คนดีๆขนาดนั้น จะรักษาสัมพันธ์ไม่มีวันห่างไกล เป็นมิตรแท้ในยามเจ็บ และเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่หวัง
คือเขาเป็นคนดีแล้วแล้วเขาก็อดทนให้ก็อดทนต่อไปจ้ะ
อะไร
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ในตัวตนเนี่ยความดีหลายๆอย่างความคิดอ่านหลายๆอย่างที่มีอยู่เนี่ยก็มาจากผู้หญิงคนนี้แล้วหวังว่า พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยจะให้สิ่งเนี้ย ที่เราทำเนี่ยเจตนาเนี่ย ให้กับเขาด้วยเชื่อมั่นเล่นมั่นใจอันหนึ่งว่าที่ร้านผ่านมาได้ทุกวันนี้เพราะดูอาเพราะการขอพรของผู้หญิงคนนี้ด้วยผู้หญิงสองสามคนที่พูดมาเนี่ยคือผู้ผู้หญิงที่มีบุญคุณกับเรามากๆแม่บังแม่ภรรยาแล้วก็ภรรยาที่อยู่เคียงข้างเราถ้าจะมีผู้หญิงเล็กๆอีกสักคนสองคนตัวเล็กๆก็คือลูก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 ที่แข็งแกร่งมากมันเป็นอันที่ทำให้เราฝ่าทุกอย่างมาได้จนถึงทุกวันนี้แล้วมีบรรพชนมีคำสอนมาสำทับมาเป็นแนวทางเป็นแก่นให้กับเราว่าเออว่ะมันแค่อดทนแล้วก็สู้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีทางออกของมันครับ
ก็มาเด็เข้ามาเด็อุปสรรคปัญหาก็มาเด็ไม่กลัวเสก็สู้เสจะเยอะจะน้อยเข้ามาเสมีมิตรแท้อยู่กับตัวจะไม่ถอยจะไม่กลัวจะสู้ไปด้วยกันกำลังใจคืออาวุธเอาชนะไปให้สุดมิตรแท้เคียงข้างกัน คือสหายคือเพื่อนแท้ แค่มองตากันรู้ข้างใน ยืนเฉยๆก็อุ่นใจ มิตรแท้ข้างกาย
ถ้าเห็นที่นี่เห็นบางฮาลีมก็ต้องเห็นมะอยู่ในตัวบางฮาลีมด้วยความเป็นนักสู้ที่มะมีที่ป๋ามีที่ทั้งคู่ประคับประคองแล้วก็ให้ลูกได้เติบโตมาแล้วมรดกที่มะให้คือคำว่าสู้
ช่วยลูกชายลูกชายต้องการจะทำอะไรก็ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อืม
ขอร้องให้เขาที่เขาต้องการจะทำ
อืม
ขอเชิญชวนให้มา ให้มาที่ร้าน มิตรไมตรี จ้ะเยอะๆมาช่วยอุดหนุนกัน พูดไม่เป็น หา ขอให้ลูกค้ามา มาลองก่อน
อัลฮัมดุลิลลาห์
ให้ลูกค้ามาลองก่อน
เราอยากจะบอกว่าขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสได้เดินทางบนเส้นทางนี้ร่วมกันเราได้เรียนรู้เราได้ time machine จดจำต่างๆร่วมกันนะครับและเชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภาพจำต่างๆที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นและเชื่อมั่นว่าทุกคนสัมผัสได้วันหนึ่งคำว่ามิตรภาพคำว่ามิตรไมตรีเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าทุกๆเรื่องเลยครับในชีวิตคนมันอาจจะแบบไม่ได้สวยงามเสมอทุกอย่างไม่ได้ลงตัวเสมออาจจะมีความเข้าใจผิดพลาดแต่ลึกๆของมนุษย์การที่เราได้รู้จักกันบนเส้นทางสายนี้วันหนึ่งเนี่ยมิตรไมตรีมิตรภาพจะเชื่อมกลับมาให้เราได้ยิ้มกันได้ต่อไป
มิตรภาพเหล่านั้นจะอยู่กับฉันจนวันตาย